Mimosa ตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรี เมืองที่ได้รับขนานนามลิตเติ้ลเวนิส ที่พักอาศัยของชาวเมืองกอลมา ประเทศฝรั่งเศส ท่ามกลางบรรยากาศยุคกลาง กลิ่นอายศิลปะเรเนซองส์ บ้านไม้แบบ timber frame house เน้นสมมาตร ใช้ทรงเรขาคณิต โครงสร้างปูนกึ่งไม้ ผนังด้านนอกมีกรอบไม้สีเข้มตัดสีอ่อน ไม่มีแบบแผนการวางเสาและคาน ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สีสดที่หน้าต่าง และระเบียง